เป็นเรื่องของการสอนให้พวกเขาได้รู้วิธีเพื่อจะได้พ้นจากทุกข์ คำว่าพ้นจากทุกข์หมายความว่าพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด คำเว้าคำนี้ต้องเข้าใจให้ได้ พ้นจากทุกข์ มันบ่แม่นทุกข์จากความบ่สมอยากนะ เฮาจะสมอยากหรือเฮาจะบ่สมอยากมันก็เป็นทุกข์ทั้งสิ้น ทุกข์ในพระพุทธศาสนามันแปลว่าทนอยู่ในสภาพนั้นบ่ได้ อิหยังก็ตามที่มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงบ่คงที่ นั่นล้วนเป็นทุกข์ทั้งหมด อารมณ์เฮามันจะเป็นฝ่ายสุขหรือว่าเป็นฝ่ายทุกข์มันก็บ่เที่ยง มันมันก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลง มันสุขบ่โดน ทุกข์ก็ทุกข์บ่โดนหรอก เฉยๆก็เฉยๆบ่โดนด้วย สุขในที่นี้ก็เป็นฝ่ายกุศล ทุกข์ในที่นี้ก็เป็นฝ่ายอกุศล ก็ล้วนแล้วบ่เที่ยงทั้งสิ้น เข้าใจให้ได้รับกันให้ได้นะ ธรรมะจะไปเว้าอ้อมๆบ่ได้หรอก เว้าตรงๆ เว้าแต่แก่นอย่างเดียวเลย การที่พวกเขาจะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย พวกเขาจะต้องปล่อยต้องวาง ต้องทิ้ง คำว่าปล่อยวางนี่มันบ่แม่นว่าหยิบขึ้นมาแล้ววางมันลงไปบ่แม่นเรื่องจังซั่นนะ คำว่าทิ้งก็บ่แม่นหยิบมันขึ้นมาแล้วก็โยนมันไปบ่แม่นเรื่องจังซั่น คำบอกครับนี่เป็นภาษาที่มาไว้พูดคุยไว้คุยกับมนุษย์แค่นั้นเอง ให้ปล่อยให้วางให้ทิ้ง ทิ้งความยึดถือว่าเป็นโตเป็นตน เป็นเฮาเป็นของของเฮา คำว่าเป็นโตเป็นตน เป็นเฮาเป็นของของเฮานี่คือมีความหมายอันเดียวกันนะ จะเข้าใจได้บ่ เนี่ยภาษามนุษย์เวลาเวลาเว้าเป็นคำคำหนึ่งไปเนี่ยมันจะมีความหมายไปแต่ละอย่าง จะบอกให้ฟังก็คือว่าธรรม ธรรมแท้ในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นวิมุตติหลุดพ้น ธรรมแท้ที่ว่านี่ พวกเขามีกันอยู่แล้ว ก็คือจิตนี้เอง
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ไลน์ แอดปัญญาเก้า